สวัสดีครับ กลับมาพบกับเกม Fantasy Premier League ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กันครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นสั้นๆ เกี่ยวกับการเปรียบเทียบกองหน้าในช่วงราคา หกจุดศูนย์ และจะไปพูดถึงนักเตะเอเวอร์ตัน เซาท์แฮมป์ตัน และเลสเตอร์คร่าวๆกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกก็อย่างที่ผมเคยพูดถึงไปในคลิปก่อนแล้ว แมนซิตี้ก็น่าจะมี double game week ใน game week ยี่สิบสี่ นี้กับเอเวอร์ตันหรือเซาท์แฮมป์ตันทีมใดทีมหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะประกาศไม่เกินวันศุกร์นี้ ทีนี้เราเลยจะไปดูกันว่านักเตะของสองทีมนี้มีใครฟอร์มดีและน่าเอาเข้ามั่ง หรือเราไม่ควรเปลี่ยนใครเข้ามาเลย เราไปดูด้วยกันเลยครับ เริ่มจากเคสที่ทีมเอเวอร์ตันมี double game week ก่อน นักเตะที่เราสนใจก็คงหนีไม่พ้น สาม คนนี้ ซึ่งเป็นตัวท็อปของแต่ละตำแหน่ง ลูคัสดีน ฮาเมสโรดิเกส และโดมินิกคาเวิร์ตเลวิน โดยใน สาม นัดหลัง พวกเขายิงไปได้ สาม ประตูและเสีย สี่ ประตูกับทีมวูฟ เลสเตอร์ และนิวคาสเซิล ซึ่งถ้าดูจากสถิติแล้ว พวกเขามีสถิติไม่ดีเอาซะเลย จากค่า เอ็กซ์ จี แค่ สอง กว่าๆเท่านั้น โดยคนที่มีโอกาสยิงเยอะที่สุดในทีมก็คือริชาริซอน แต่ว่าก็มีค่า เอ็กซ์ จี และ เอ็กซ์ เอ น้อยกว่าทั้งฮาเมสและ dcl เช่นกัน ผมเลยเลยไม่ได้ยกเขามาในหน้านี้ครับ ทีนี้ผมเลยอยากจะแบ่งเป็น สอง กรณี คือคนที่มีตัวเอเวอร์ตันอยู่แล้ว เช่น dcl หรือลูคัสดีน ผมคิดว่าเราก็ควรถือเขาต่อไป เพราะพวกเขามี double game week รออยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว แต่ก็ไม่แนะนำให้เปลี่ยนนักเตะเอเวอร์ตันเข้ามาเพิ่มอีกแล้ว จากสถิติที่ไม่ดีครับ ส่วนคนที่ไม่มีตัว F อยู่เลยในตอนนี้ ผมคิดว่าถ้าเรามี free transfer เหลือ เราอาจจะเปลี่ยนตัวรุกของเอเวอร์ตันเข้ามาสักคนเพื่อเป็น differential ได้ แต่ถ้าต้องติดลบเพื่อนำเข้ามา ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะนอกจากเอเวอร์ตันจะเจอกับแมนซิตี้แล้ว อีกแมตช์ที่เอเวอร์ตันจะเจอก็คือฟูลแลม ซึ่งมีฟอร์มที่ดีมากๆในตอนนี้ครับ ส่วนทีมเซาท์แฮมป์ตันใน สาม นัดหลัง พวกเขายิงได้แค่ลูกเดียว แต่สถิติค่า เอ็กซ์ จี ของพวกเขานั้นสูงถึง สี่ กว่าๆ เพราะฉะนั้นผมจึงไม่แนะนำให้ขายตัวรุกของเซาท์ในตอนนี้เลยครับ อย่างเช่นทีมของผมที่มีเชอดัมส์อยู่ ผมก็เลือกเก็บไว้ และส่งลงในช่วงที่โปรแกรมเบาหรือมี double game week ครับ ส่วนอีกสองตัวก็คืออิงส์และอาร์มสตรอง อิงส์นี่ก็เป็นตัวรุกที่ดีที่สุดของเซาอยู่แล้ว แต่ในช่วงหลังเขาจะลงต่ำไปช่วยทำเกมมากกว่า ค่า เอ็กซ์ เอ เลยค่อนข้างเยอะ ส่วนอาร์มสตรอง ตัวนี้จะเป็น Differential ที่ผมเลือกเข้ามาแน่ๆ ถ้าเซาท์แฮมป์ตันเกิดมี Double Game Week ในเร็วๆนี้ขึ้นมา เพราะเขามีจำนวนการยิงและมีจำนวน key pass ที่เยอะที่สุดในทีมเซาท์แล้วนั่นเองครับ และอีกทีมที่ผมอยากพูดถึงก็คือเลสเตอร์ เนื่องจากพวกเขามีค่า เอ็กซ์ จี ที่สูงเอามากๆในสี่นัดหลัง ถึง เจ็ดจุดสี่สี่ ลูก เป็นรองแค่แมนซิตี้เพียงทีมเดียวเท่านั้น โดยถึงแม้ในนัดล่าสุดพวกเขาจะไม่มีวาร์ดี้ แต่ก็มีค่า เอ็กซ์ จี สูงถึงสองกว่าๆเลยทีเดียว ถ้าถามว่าเราจำเป็นต้องมีตัวเลสเตอร์ในทีมไหม เพราะโปรแกรมของพวกเขาก็ไม่ได้ดีมาก ส่วนตัวผมคิดว่าต้องมีครับ โดยตอนนี้ตัวที่น่าเลือกเข้าที่สุดผมชอบไปที่บาร์นส์ จากค่า เอ็กซ์ จี ไอ ที่สูงที่สุดในทีมเลสเตอร์ ส่วนกองหลังผมยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เนื่องจากค่า เอ็กซ์ จี ซี ที่สูงของเลสเตอร์นั่นเองครับ ประเด็นถัดมา กองหน้าในช่วงราคา หกจุดศูนย์ ถามว่าใครน่าสนใจที่สุด โดยดูจากฟอร์มตั้งแต่เกม week สิบเก้า เป็นต้นไปประมาณ สามถึงสี่ นัด จากสถิติจะเห็นว่าคนที่นำมาลิ่วเลยก็คือวัตกินส์ที่ช่วงนี้ฟอร์มดีมากๆ คนที่สองก็จะเป็นอันโตนิโอที่ฟอร์มดีเช่นกัน โดยเขามี return กลับมา สามจากสี่ game week หลังสุดเลย ส่วนวิลสันกับแบมฟอร์ดก็เป็นนักเตะที่เพิ่งมาฟอร์มดีในนัดล่าสุด คำถามก็คือ ถ้าต้องเลือกแค่สามคนเพื่อถือยาวๆในตอนนี้ เราจะเลือกใครดี โดยผมจะขอแบ่งเป็นสองคำตอบ คำตอบแรกในเคสที่เรามีกรีลิช ผมจะเลือกไปที่วิลสัน แบมฟอร์ด และอันโตนิโอ เพราะเรามีตัวรุกของวิลล่าแล้วนั่นเอง ส่วนในเคสที่เราไม่มีกรีลิช ผมจะเลือกไปที่วัตกินส์เป็นคนแรก จากสถิติที่ดีที่สุด คนที่สองก็จะเป็นอันโตนิโอ จากสถิติเช่นกัน และคนสุดท้าย ผมชอบไปที่แบมฟอร์ดมากกว่าวิลสันนิดนึง เพราะทีมที่แบมฟอร์ดจะเจอในอีกสาม game week หน้า มีค่า เอ็กซ์ จี ซี รวมกันที่มากกว่าโปรแกรมของวิลสันนั่นเองครับ และหัวข้อที่สำคัญที่สุดประจำสัปดาห์ กัปตันทีมใน game week ที่สิบสอง week นี้ผมก็ยกขึ้นมาสามคนด้วยกัน ก็คือซาร่า บรูโน่ และคันเซโล โดยคนที่น่าสนใจที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นซาร่าอยู่แล้ว จากฟอร์มในเกม week ก่อนของเขานั่นเอง แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ ค่า เอ็กซ์ จี ซี ของไบรตันนั้นค่อนข้างต่ำในช่วงหลัง แต่สุดท้ายเราก็คงจะต้องกัปตันซาร่ากันอยู่ดี เพราะเปอร์เซ็นต์คนกัปตันเขานั้นเยอะมากๆ โดยตัวเลือกรองลงมา ผมชอบไปที่คันเซโล จากที่เขาได้พักในนัดก่อน และพอลงมาก็เก็บคลีนชีทได้ตลอดครับ สุดท้ายสัปดาห์นี้ ผมก็เก็บไปได้ เจ็ดสิบเจ็ด คะแนนครับ ถือว่าโชคดีมากๆที่ตัวสำรองอย่างแบมฟอร์ดและดาลัส ลงมาช่วยกู้เกม week นี้ไว้ อันดับก็ขึ้นมาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน โดยประมาณแล้ว ส่วนในเกม week ยี่สิบสอง นี้ ผมก็ไม่น่าจะเปลี่ยนตัวอะไร คงใช้ชุดเดิมไปก่อน ถ้าไม่มีนักเตะเจ็บเพิ่มตามที่เห็นเลยครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ